ทองสตูดิโอโต้กลับดราม่าโลกหมุนรอบเธอโดนวิจารณ์ฉ่ำค่ะ กระแสดราม่าอย่างต่อเนื่องสำหรับละครเรื่องโลกหมุนรอบเธอที่นำแสดงโดยเจมส์จิรายุ ไอซ์พาริส เกรทวรินทร์และนางเอกสาวโบเมลดาค่ะ ล่าสุดทองสตูดิโอของผู้จัดแอนทองประสม ได้เป็นทีมงานสร้างสรรค์ละครเรื่องนี้ได้ออกมาตอบกลับละครดราม่าในตอนล่าสุดของละครว่า ขอขอบคุณบทความวิเคราะห์จากพันทิปห้องบางขุนพรหม ถ้าคุณมองโลกหมุนรอบเธอจากมุมมองของตะวันและชิน ซึ่งเป็นการอธิบายถึงการตายของพอ ไม่ใช่เพื่อฟอกขาวตะวัน แต่เพื่อสิ่งที่ทำให้มัน เกิดจะกลายเป็นบทเรียนที่มีชีวิต เป็นความรู้สึกผิดที่ได้กระทำต่อตัวละครของมานะและตะวัน แต่เรื่องยังไม่จบต้องติดตามตัวละครสองคนนี้จะเลือกทำอะไร จะไปต่อ จะหยุด จะแก้ไขรับผิดชอบ หรือต้องชดใช้ซึ่งทางทีมงานมองว่าละครทำหน้าที่ให้คนดูลุกขึ้นมาวิจารณ์ต่อการกระทำของตัวละคร โดยเฉพาะประเด็นที่โลกหมุนรอบเธอในโค้งสุดท้าย หยิบความสัมพันธ์เรื่องชู้กับบุคคลที่มีคู่ครองแล้วมาใช้ในเรื่องของการเล่า แต่ถึงอย่างไรทีมงานขอแนะให้คุณนั้นลองไปอ่านคำวิจารณ์โลกหมุนรอบเธอในพันทิปจากห้องเดียวกันในมุมมองของคนที่ดูเข้าข้างมานะคุณพนิดาและเพนนี เนื่องจากถ้าติดตามวิธีเล่าเรื่องมาตั้งแต่ต้นเรื่องนี้จะถูกเล่าให้คนดูตีความกันไปออน ถึงจะเล่าสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งจะถูกใจหรือไม่กันแล้วแต่มุมมองของแต่ละคน ปลอชินและตะวันแต่งงานกันจริงหรือไม่ และถ้าแต่งกันแต่งกันด้วยเหตุผลอะไรค่ะ